เป็นสวนเลยเนาะ วีนันให้เป็นสวนเลยขอบพระคุณนะคะ อ่าเพื่อนคะตาติงมง อ่าผู้ให้ของขวัญที่ที่หนึ่งเลยนะตาติงมงขอบคุณนะตาติงมงอ่าช่องของตาติงมง Good afternoon Good afternoon everybody กีตาร์สวัสดีค่ะอาตาติงมงป้าดมันยังกันคืองามทน Good afternoon Good afternoon everybody กีตาร์สวัสดีค่ะอาตาติงมงป้าดมันยังกันคืองามแท้ ตาติงมงสวยมากลูก สวยมากขอบคุณนะคะ อ่าลิตเติ้ลมงกุฎป้าดมางามแท้
ดันเพื่อนที่วางกล่อง ดันเพื่อนที่ปักหมุดนะคะ ดันประธานรองประธานนะคะ ดันแม่ปานยโสธรนะคะอ้าวไปดันเพื่อนแล้วอย่าลืมเข้าจอเข้าใจนะจ๊ะอ้าวอย่าลืมเข้าจอเข้าใจจ้าเย่นุ่นเลิฟ อืม อืม มังกร มาช่วยกันดันน้องเอกก่อนนะ เอกไม้มงคลวางกล่องขึ้นมา เอกไม้มงคลวางกล่องขึ้นมาเราต้องช่วยกันดันเราต้องช่วยกันดันเยอะเอาโยโยโยเอาน้องจ้าดันน้องนุ่นก่อนค่ะทุกคน ดันนุ่นเลิฟค่ะเอาดันอีกทุกคนขออีกแปดคน อีกแปดคนค่ะ พี่รัฐขอบคุณ Popular Vote จ้ะเก้าสิบหกคนขอแปดคนค่ะไปดันนุ่นเลิฟนะ ดันเพื่อนที่วางกล่อง ดันเพื่อนที่ปักหมุด ปังปอนก็มาช่วยดัน เปเล่ขอบคุณแสงสว่างครับ ส่งแสงสว่างแล้วเราก็มาช่วยกันดันน้องนุ่นเนาะ ดันนุ่นเลิฟทุกคนขออีกห้าคน อีกห้าคนแล้วขออีกห้าคน อยู่กันนะคะเก้าสิบเอ็ดคนขอห้าคนไปดันนุ่นเลิฟ ดันเพื่อนที่วางกล่อง ดันเพื่อนที่ปักหมุดนะคะ ดันประธานรองประธานนะคะ ดันแม่ปานยโสธรนะคะอ้าวไปดันเพื่อนแล้วอย่าลืมเข้าจอเข้าใจนะจ๊ะอ้าวอย่าลืมเข้าจอเข้าใจจ้าเย่นุ่นเลิฟจ๋าขอบคุณนะคะสลับอุ้มใจจากจากนุ่นเลิฟครับ ทุกคนอ่ะดันน้องต่อค่ะดันนุ่นเลิฟต่อค่ะ ใครมาแล้วยังไม่ดันน้องนะคะอ่ะไปดันนุ่นเลิฟต่อค่ะ อีกหนึ่งดันค่ะทุกคน อีกหนึ่งดันแล้วขออีกหนึ่งดันหนึ่งดันแล้วขออีกหนึ่งดันโยโย่พวกเราอยู่กันเก้าสิบเก้าคนขอแค่หนึ่งคนค่ะ สมศรีก็มาช่วยดันจ้าน่ารักที่สุดเลยจ้าสมศรีจ๋าอ่ะดันนุ่นอ้าวน้องนุ่นหมุดสวัสดีครับ น้องเจดสตรีม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะจ๊ะยินดีต้อนรับค่ะนางสาวตุ้ยนุ้ยนอนไม่หลับกันเลยอ่ะขึ้นมารับมิตรภาพกันดีกว่าเนาะ จะได้มาช่วยดันน้องๆกันทุกคนให้ช่องเติบโตไวเนาะจ้า อ่าสวัสดีค่ะ นางสาวตุ้ยนุ้ยสวัสดีจ้าพี่จริงใจว่าสวัสดีค่ะโอ้โหเก้าล้านคนแล้วนะคะตอนนี้เนาะ แม่นิชาแล้วครับแม่นิชาผู้ลงจากไลฟ์ครับเอาน้องหญิงละลาหญิงละลาว้าวแม่มาต่อ <laughs> พี่บอย <laughs> แม่นอนไม่หลับลูกวันนี้ วันนี้มัน มันมีมันมีพลังน่ะน้องบอลก็เลยอ่ะเดี๋ยวต่อดีกว่าต่อดีกว่าเนาะแต่อาจจะไม่ได้มาทุกวันนะน้องบอลนะ พี่บอลพี่บอลอาจจะไม่ได้มาทุกวันนะจ้ะ ถ้าวันไหนแม่ติดภารกิจเนาะก็เจอแม่ปานรอบบ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแม่ผมกำลังนอนอ๋อแม่ โอ้แม่มามาช่วยดันน้องๆกันทุกคนให้ช่องเติบโตไวเนาะจ้า อ่าสวัสดีค่ะ นางสาวตุ้นนุ้ยสวัสดีจ้าพี่จริงใจว่าสวัสดีค่ะโอ้โหเก้าล้านคนแล้วนะคะตอนนี้เนาะ แม่นิชาแล้วครับแม่นิชาผู้ลงจากไลฟ์ครับเอาน้องหญิงละลาหญิงละลาว้าวแม่มาต่อ <laughs> พี่บอย <laughs> แม่นอนไม่หลับลูกเอาวันนี้ วันนี้มัน มันมีมันมีพลังน่ะน้องบอล ก็เลยอ่ะเดี๋ยวต่อดีกว่าต่อดีกว่าเนาะแต่อาจจะไม่ได้มาทุกวันนะน้องบอลนะ พี่บอลพี่บอลอาจจะไม่ได้มาทุกวันนะจ้ะ ถ้าวันไหนแม่ติดภารกิจเนาะ ก็เจอแม่ปานรอบบ่ายทาตะวันขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญจ้า ทุกคนไปดันใหม่ถนัดจ้าเอาดัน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 โยเอาดัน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 มาช่วยกันดันใหม่ถนัดได้ไหมไม่ถนัดวางกล่องให้แล้วไงเก่งครับขอบคุณสำหรับของขวัญจ้าส่งของขวัญแล้วเราก็มาช่วยกันดันดันเจ้าของกล่องค่ะเพื่อนวางกล่องมาเราต้องช่วยกันดันอ่ะดันเพื่อนทุกคนดันเพื่อนอีกจ้ะขอนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนวางกล่องมาค่ะทุกคนดันเพื่อนไปอีกค่ะทุกคนขอเก้าคนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนขอเก้าคนค่ะไปดันใหม่ถนัดการเร็วติดตามเพื่อนก่อนค่ะตอนนี้เพื่อนวางกล่องมาเราต้องช่วยกันดันเอาดัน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 ขอเก้าคนค่ะทุกคนหนึ่งร้อยหกคนขอเก้าคนไปดันใหม่ถนัดนะคะกดติดตามใหม่ถนัดก่อนค่ะอีกเก้าคนค่ะหนึ่งร้อยสามคนขอเก้าคนไปดันเพื่อนนะคะกดกล่องมานะทุกคนนะพี่บ่าวจงขอบคุณใจส้มจ้า เอ็ม จี ครับขอบคุณนะครับ สำหรับ อาขนม